อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์ก่อนนะคะ เราก็ได้เรียนในวิชาการอาชีพในเรื่องของอุปกรณ์นะคะ ปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือนนะคะ ในเรื่องของไม้กวาดขนไก่ไม้กวาดหยากไย่ไม้กวาดดอกหญ้า ถังน้ำไม้ถูพื้น ผ้าขี้ริ้ว แล้วก็ที่ตักผงก็คือที่โกยขยะนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนนะคะในหัวข้อการกรอกน้ำใส่กระบอกนะคะ มาดูการวางแผนการทำงานกันนะคะ ว่าเรา มีวิธีการ กำหนดวิธีการและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกรอกน้ำใส่กระบอกอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาดูนะคะ การกรอกน้ำใส่กระบอกตามกระบวนการทำงานนะคะ มีดังนี้นะคะ ก็คือนะคะ การวางแผนการทำงานเนี่ยเราต้องกำหนดเป้าหมายในการ กรอกน้ำใส่กระบอกนะคะ เพื่อประโยชน์อะไรเพื่อให้มีน้ำสะอาดไว้ดื่มตลอดเวลา เพื่อเกิดความสะดวกในการดื่มน้ำเอามาดูข้อที่สองนะคะกำหนดวิธีการและอุปกรณ์ที่ใช้กรอกน้ำใส่กระบอกเรามาดูกันนะคะ ต่อไปมาดูในข้อที่สองนะคะกำหนดวิธีการและอุปกรณ์ที่ใช้ ในการกรอกน้ำใส่กระบอกนะคะวิธีการกรอกน้ำใส่กระบอกขั้นตอนที่หนึ่งนะคะนักเรียนดูภาพนะภาพที่หนึ่งนะคะเปิดฝากระบอกน้ำออกนะคะขั้นตอนที่สองกรอกน้ำใส่กระบอกจนเกือบเต็มโดยรองน้ำจากเครื่องกรองน้ำหรือน้ำจากกาต้มน้ำที่เย็นแล้วลงในกระบอกผ่านกรวยกรอกน้ำนะคะข้อที่สามนะคะปิดฝากระบอกน้ำให้สนิทแล้วนำกระบอกที่กรอกน้ำแล้วไปวางบนโต๊ะหรือวางในตู้เย็นให้เรียบร้อยมาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำให้น้ำสะอาดพร้อมดื่มและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกรอกน้ำนะคะเครื่องกรองน้ำใช้กรองน้ำกำจัดฝุ่นละอองกลิ่นหรือสิ่งสกปรกที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำทำให้น้ำสะอาดพร้อมดื่มนะคะต่อไปมาดูกาน้ำนะคะกาต้มน้ำใช้ต้มน้ำเพื่อฆ่าเชื้อโรคที่อาจปนเปื้อนอยู่ในน้ำทำให้น้ำสะอาดสามารถดื่มได้อย่างปลอดภัยต่อไปมาดูกลวยกลวยกรอกน้ำนะคะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้กรอกน้ำลงในกระบอกน้ำป้องกันไม่ให้น้ำอกเลอะเทอะต่อไปกระบอกน้ำนะคะเป็นภาชนะสำหรับบรรจุน้ำไว้สำหรับดื่มและจำเป็นต้องมีฝาปิด เพื่อป้องกันฝุ่นละอองจิ้งจกหรือแมลงเข้าไปตามให้น้ำสกปรก ไปมาดู สองจุดสอง นะคะการทำงานตามแผนเป็นขั้นตอนที่สำคัญงานจะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับการลงมือทำงานตามขั้นตอนที่วางแผนไว้ ต่อไปมาดู สองจุดสาม นะคะการประเมินผลงานการทำงานตรวจดูว่าน้ำที่กรอกอกล้นออกมาขณะเปิดปิดฝาหรือไม่ถ้าอกล้นต้องเทน้ำออกเล็กน้อยและแล้วปิดฝาใหม่ให้สนิทนะคะวันนี้เราก็ได้เรียนในเรื่องของอาการกรอกน้ำใส่กระบอกนะคะการวางแผนการทำงานนะคะวิธีการกรอกน้ำใส่กระบอกเนี่ยมีทั้งหมดนะคะ สามขั้นตอนนะคะนักเรียนแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาด พร้อมดื่มและอุปกรณ์ที่ใช้ในการเอาวันนี้คุณหญิงก็มีเนื้อหาที่สอนพวกเราเพียงเท่านี้นะคะ และเจอกันคาบหน้านะคะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์